ก้องซด พชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะบอกเลยครับวันนี้ครับใครที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดโชคไม่ดีไม่มีจังหวะเฮงครับต้องดูวันนี้เลยนะครับเพราะเราจะพาทุกคนมาไหว้เสด็จเจ้าปู่พญายมราชนะครับที่วัดชัยสิทธาวาสนะฮะปทุมธานีนั่นเองครับเพราะที่นี่โดดเด่นมากครับในเรื่องของการไหว้ขอพรขจัดอุปสรรคนั่นเองฮะและสิ่งไม่ดีในชีวิตให้หมดสิ้นครับคิดอะไรทำอะไรก็จะลื่นไหลคล่องตัวครับรวมถึงแคล้วคลาดปลอดภัยอีกด้วยนะฮะนอกจากนี้ครับยังมีพุทธทันใจศรีชัยสิทธิ์นะฮะและหลวงพ่อโชคดีนะฮะที่มีผู้คนนิยมมาขอพรโชคลาภกันอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะเราไปมูเลยครับ คุณผู้ชมครับจุดแรกเนี่ยต้องมาที่นี่ก่อนเลยนะครับกับอุโบสถมหาอุดนั่นเองนะฮะเป็นสถานที่สำคัญซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยครับเพื่อทำพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลังตามความเชื่อของคนสมัยก่อนครับโครงสร้างของอุโบสถนั้นนะฮะไม่มีโครงสร้างจากเหล็กครับแต่ก่อนก่อด้วยอิฐแบบสมัยโบราณด้านในประดิษฐานหลวงพ่อโชคดีเป็นองค์พระประธานนั่นเองครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่ภายในนะครับอุโบสถนะฮะที่เป็นอุโบสถมหาอุดนั่นเองครับซึ่งมีพระประธานครับเป็นหลวงพ่อโชคดีฮะส่วนมากครับคนนิยมนำดอกบัวแล้วก็เรือนะครับมาถวายนะฮะหลวงพ่อโชคดีครับเพื่อเป็นการสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนครับที่มาทำบุญที่วัดนี้ทางเรือนั่นเองครับเชื่อกันว่าหากมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโชคดีแล้วนะฮะก็จะโชคดีสมกับชื่อของท่านนั่นเองครับทำอะไรก็ราบรื่นคล่องตัวนะครับมีแต่สิ่งดีๆอันเป็นมงคลเข้ามาในชีวิตนั่นเองฮะอันนี้เป็นเพียงแค่จุดมูจุดแรกนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปจุดมูจุดต่อไปกันเลยครับ และอยากจะแนะนำว่าพอไหว้หลวงพ่อโชคดีในโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะครับให้ออกมากราบสักการะพระพุทธทันใจศรีชัยสิทธิ์ครับที่อยู่ด้านหน้าครับที่เชื่อกันว่าขอพรได้สมหวังรวดเร็วทันใจดังชื่อองค์พระทันใจครับส่วนลานด้านนอกนะครับที่เป็นประดิษฐานพระพุทธรูปพระอรหันต์แปดสิบองค์ด้วยครับ ครับคุณผู้ชมครับและจุดนี้ครับก็คือจุดที่เมื่อมาถึงวัดชัยสิทธาวาสปทุมธานีครับต้องห้ามพลาดเลยนะก็คือสมเด็จเจ้าปู่ท้าวพญายมราชนั่นเองครับใครที่มาขออะไรส่วนใหญ่ได้หมดเลยนะฮะเชื่อว่านะครับมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับและคนส่วนใหญ่ครับมักจะขอพรในเรื่องของโชคลาภเงินทองการงานสุขภาพนะครับแล้วก็เพื่อให้แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ดูรายการเราอยู่ก็สามารถขอผ่านรายการของเราได้นะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขอพรก่อนนะฮะ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สายมูห้ามพลาดก็คือท้าวเวสสุวรรณครับผู้เป็นเจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลายครับและเป็นผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์นอกจากนี้ครับก็ยังเชื่อกันว่าท่านคือเจ้าแห่งทรัพย์อีกด้วยหากได้บูชาย่อมเกิดสิริมงคลทั้งการงานการเงินและโชคลาภครับ ครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าวัดแห่งนี้นะครับมีจุดมูหลายจุดเลยนะครับแต่ว่ายังมีความเชื่อหนึ่งความเชื่อว่าหากท่านใดครับทำพิธีลอดใต้โบสถ์มหาอุดนะฮะก็จะเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตด้วยนั่นเองครับใครที่มีโอกาสมาเที่ยวปทุมธานีแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะครับแวะมาทำบุญไหว้หลวงพ่อโชคดีหลวงพ่อทันใจและสักการะเสด็จปู่เจ้าท้าวพญายมราชและท้าวเวสสุวรรณด้วยนะฮะจะได้ชีวิตปังๆเฮงๆรวยๆนั่นเองครับโอเคครับตอนนี้ครับหมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ